มาแล้วจ้า มาดามจันมาเด้อ มื้อนี้ก็สิมากิน สามีเฮ็ดกับข้าวให้ค่ะ นี่ เนาะ มาจากกันคือเก่า กินข้าวเช้า อาหารเช้า จะไปเฮ็ดงานแล้ว <laughs> กินน้ำพริกของเจ้าของที่ขายนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ จันมาก็สิบอกว่า เวลาเฮ็ดงาน เวลาเฮ็ดงานหยังกะอย่านะ ขอให้รักการงานและสนุกกับการงานที่จันมาสิมาเว้าให้ฟังนี่นะ แล้วมันก็ ใครเห็นใครก็ชอบนะ เวลาเราทำงานอะ สุขภาพจิตเราก็ดี เรื่องอื่น ความคิดอื่นๆ ความคิดลบๆ ที่อยู่ในบ้าน ที่อยู่กับที่เราไม่ชอบใครเนาะ ให้เราจงมีสติ อย่าเอามาใช้กับเวลางาน อย่าเอามาหุนหวยนะ ให้มันแยกแยะ นี่คืองานประจำที่เราทำอยู่นะ งานประจำคืออะไร สมมติว่าอาจารย์มาทำงานประจำร้านพิซซ่าจังเสีย เจ้านายก็สิมาเบิ่งเด้ เจ้านายเขาก็สิฮู้เด้ว่า เราทำงานเราเอาใจใส่กับการทำงานเราหรือเปล่า นะ กินข้าวกันเด้อ ว่าเรารักงานเราหรือเปล่า เขาจะรู้ เขาสัมผัสได้ ถ้าวันไหนงานบกพร่องขึ้นมา เราก็จะโทษว่าคนอื่นไม่ช่วยเรา ไงเดีย โทษนู่นโทษนี่ ทำงานไม่ต้องไปมองใครหรอก อย่างจันมา ขายน้ำพริก ขายปลากระ ขายน้ำพริกปลาสลิด น้ำพริกปลาช่อน ไม่เคยมองว่าใครจะขายมากกว่า หรือขายได้ดีกว่า เรามีหน้าที่ขายสนุกสนานไป เขาซื้อกับคนสนุกสนาน เขาซื้อคนสนุกสนาน ขายพวกครีม ขายพวกมาร์คทองคำนะ ก็ขายไป ไม่เคยท้อใจเลย ไม่เคยท้อใจตอนที่ขายไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติค่ะ ขอให้ทุกคน สนุกกับการงาน อย่างทำ YouTube ก็สนุกกับการทำ YouTube ถ้าคนไหนชอบ YouTube จริงๆ ก็สนุกกับการทำ YouTube ออกมาไลฟ์ บ้าง ออกมาอัดคลิปบ้าง จะมาทำงานเยอะ แต่จันมาก็ไม่ลืม YouTube นะ YouTube เคยให้รายได้จันมา จันมาก็ ว่างจันมาก็มา มาฝึก ทักษะการพูด ใน YouTube เนี่ย มีเพื่อนเยอะใน YouTube อ่ะ แต่จะมา ตอบคอมเมนต์ไม่ทั่วถึง เพื่อนๆก็เลยหาย ตอบคอมเมนต์ไม่ทั่วถึงเพื่อนๆก็เลยหาย <coughs> ไม่ตอบเพื่อนสม่ำเสมอ ถ้าจะมามัวจะตอบคอมเมนต์เพื่อนนะ จะมาก็ไม่ต้องทำงานทำการนะ มันเยอะเกินไหม หายแล้วก็หายเวลาเขาคิดถึงเรา เขาก็กลับมาเหมือนเดิม เพื่อนน่ะ เราอย่าไปจิตตก หางาน อย่างอื่นทำบ้าง ถ้าเราทำทุกวันทุกวันมันไม่เหนื่อยหรอก ถ้าเราคิดด้วยทำด้วยจะเหนื่อย คิดในแง่แบบ ความอยากได้ ความอยาก perfect น่ะ มันจะเหนื่อย <coughs> จะมาหาทำงานหลายอย่างเด้จะมาชอบการค้าขาย ค้าขายทำให้คนเรามีเงินรวย เนี่ย ในการดึงดูด เพื่อนๆใน YouTube หรือ Facebook เนาะ เราคิดบวกแค่ไหน เราก็ดึงดูดเพื่อนแค่นั้น <coughs> เราก็ไปเรื่อยๆของเราง่ายๆ ทำตัวง่ายๆ สบายๆ ทำตัวเป็นมิตรที่ดีกับทุกคน ไม่ต้องเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าถ้าเจาะจงคนใดคนหนึ่งแล้ว เรามันคาดหวังสูงแต่ละคนน่ะ เดี๋ยวนี้ทำไมจะมาคุยกับฉัน แต่ตอนนี้ทำไมไม่คุยกับฉันเดี๋ยวเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีการทะเลาะวิวาทกัน โมโจ้กวนก็เลยไปหาโมโจ้ <laughs> นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ จะมาก็จะมา ให้วิธีการ อยู่กับตัวเองยังไงให้มีความสุขที่สุดนะ จะมาตื่นมาจะมาจะรักตัวเองนะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณเงิน ที่มีอยู่ที่เหลืออยู่ ขอบคุณเงิน ขอบคุณเสื้อผ้า ขอบคุณตู้เย็น <laughs> ขอบคุณทุกอย่างที่จันมามีอยู่ และมันจะทำให้ ขอบคุณในใจเรานะ พูดดังๆก็ได้คนเดียว มันจะทำให้เรา รักคนอื่นเป็นมากขึ้น เสียสละให้คนอื่นมากขึ้น เพราะเรามีพลังงานเดี๋ยวดิ เพราะเรามีพลังงานแล้ว นั่นแหละ ก็เลยแวะมา YouTube วันเนี้ย ปกติจะมาก็แวะแวะแวะอยู่ Facebook คุณเด้ จะมาทำ ขายของใน Facebook จนมี บอสคนหนึ่งเขา ให้จันมาขาย ออกทุนให้เลย จันมาก็ขายเอากำไรอย่างเดียว กำไรที่จันมาได้นะ จันมาก็ถึงเวลาทำบุญจันมาก็ไปทำบุญ มันต้องมีการแบ่งปันนะ เราอะอย่าทำตัวเป็นขี้เหนียว เพราะว่า บางคนว่า ทำบุญเราไม่มีแล้วจะทำบุญยังไง ไม่เชื่อหรอกไม่มี ไอ้การที่พูดว่าไม่มีแล้วจะทำบุญยังไงเนี่ย ถ้าคนเขามีจิตใจเป็นบุญนะเขาไม่พูดคำนี้ การทำบุญอ่ะหนึ่งการพูดการจาให้กำลังใจคนนี่ก็คือการทำบุญ การแบ่งปันมีผักมีเสื้อผ้ามีกางเกงมีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเครื่องใช้ แบ่งให้คนนี่ก็คือทำบุญ ถ้าทำบุญให้คนไม่ได้ก็ทำกับนกกับแมวกับหมาที่บ้านใกล้ๆอ่ะ เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ สอน จิตใจของเรา เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวก่อน อะไรแบบเนี้ย เวลาขายของอ่ะ ก็เหมือนกัน ให้เรา รู้สึกว่ารักลูกค้า รู้สึกว่ารักตัวเอง รู้สึกว่ารักสินค้า โอ้ ไปได้สวย แจ่วปลาร้าป้าจ่อมยังขายได้นะจะนานไหม <coughs> เราคบคนอ่ะ เราจะคบ กับคนที่เรา ไม่ต้อง เก็บกดมาก คือคบคนแล้วไม่สบายใจไม่คบเลยนะจันมานะ ต้องทะเลาะกับตัวเองก่อน คุยกับตัวเองก่อนว่ามันเป็นอะไรกับตัวมัน <laughs> เนี่ยค่ะ คือเคล็ดลับ ถ้าคบใครไม่ได้ คบกับตัวเองไม่ได้ก็ทะเลาะกับตัวเองก่อน อย่าไปทะเลาะกับคนอื่น <laughs> โอเคเนาะ